ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับ PPFC ทุกท่านด้วยนะคะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลล์แคทสนุ๊กคาร์เสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง ลูกค้าท่านใดนะที่กำลังตามหา หรือว่ากำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งขนาดกลางนะคะมื้อนี้แคทจัดมาให้เรียบร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota นะคะ Innova 2.8G นะคะลูกค้าเป็นรถปี 18 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้สีดำๆเงาๆงามๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แวะเวียนเข้าเบิ่งรถกันได้นะคะลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องตอบโจทย์แน่นอนรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากแวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถมาได้เลยนะคะที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้ากระจังหน้านะคะ สวยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะการันตีวารันตีเลยนะคะสองลมนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ อ้าวเจ้าตัวนี้นะคะเลขไมล์เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านในนะคะลูกค้าเนาะไฟด้านหน้านะคะลูกค้าสภาพสวยๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักเลยนะคะ นี่เบาไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะลูกค้าสีดำสีฉ่ำๆแบบนี้นะคะ อ่ะเจ้าตัวนี้นะคะมาเบิ่งล้อนะคะพ่อแม่พี่น้อง ล้อแม็กนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้าแม็กบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ สภาพอย่างสวยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสามารถใช้งานได้เลยนะคะลูกค้าออกรถไปบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเด้อ นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องตัวซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตต่างๆโช้คต่างๆนะคะ เดิมๆสวยๆจากโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าข้างๆนะคะ สีสวยเลยค่ะ สีดำสีฉ่ำๆแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะลูกค้ามีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะลูกค้า เจ้าตัวนี้สวยจัดเลยนะคะ รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะเบ้าจ้าประตูสีดำค่ะ กระจกเดิมๆจากโรงงานนะคะ มาเบิ่งภายในค่ะพ่อแม่พี่น้อง ภายในนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะลูกค้าเบาะสภาพสวยๆเลย เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะลูกค้า พวงมาลัยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นรถปี 18 มาอยู่ที่ 164,504 กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้า ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะลูกค้าบ่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยนะคะหน้าเรือนไมล์ค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าแอร์เย็นแอร์ฉ่ำๆเลยนะคะโอ้ยมึงเลยค่ะลูกค้า หน้าเรือนไมล์นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ คอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยรถบ่ช้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหน้าจอนะคะ ลูกค้ากล้องถอยหน้าจอกล้องถอยได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถ ครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ หัวเกียร์นะคะสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ขั้นบันไดแบบนี้ค่ะ ลูกค้ามีที่วางแก้วนงแก้วน้ำเนาะ ที่บังแดดค่ะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยเลยนะคะ กระจกเปิดได้ค่ะ มีไฟที่กระจกนะคะ เกด้านบนเปิดได้ค่ะ ลูกค้าสามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆนะคะ เพดานค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ สะอาดสะอาดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ลูกค้าราคาเพียง 689,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะแผงประตูนะคะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยโครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆนะคะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหลังค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะ สภาพสวยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเลยค่ะเบาะหลังนะคะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้ารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ สะดวกสบายเลยค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำภายในแบบกว้างขวางนะคะ ลูกค้าช่องแอร์ต่างๆนะคะ ครบสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ลูกค้าเพดานสะอาดสะอ้านเนาะ แผงประตูค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์มาร์เก็ตติ้งแลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าซองกันนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยเนาะ สำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะ ลูกค้า จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะขับฟรีไปอีกค่ะ90 วันเนาะ save เงิน save ทองเมือบ้านเมือซองกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องได้รถเจ็ดที่นั่งตอบโจทย์แน่นอนค่ะลูกค้าผ่อนอยู่แค่ เจ้าตัวนี้เนาะฟรีดาวน์ผ่อนแค่12,000ค่ะลูกค้าได้รถเจ็ดที่นั่งสภาพสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานโครงสร้างนะคะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้า เบาะค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ สภาพสวยจัดเลยนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้นะคะ ลูกค้าพับเบาะเก็บได้เลยเนาะ หัวน็อตโครงสร้างค่ะลูกค้าหัวน็อตสวยๆนะคะ รถบ่มีส้นหนักมีความจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะรถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ ไฟท้ายสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าไฟบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมนะคะลูกค้าเดี๋ยวมามึงมุมของกว้างกันเนาะเจ้าอินโนวาสวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับนะคะพี่ๆท่านใดเนาะอยากมามึงรถด้วยว่าแวะเวียนเข้ามามึงรถนะคะ มาได้เลยนะคะที่ร้านสนุกค่าร่มเกล้าร้านที่ตรงขับกับบิ๊กซี่ร่มเกล้าถนนลากร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะลูกค้าแวะเวียนเข้ามามึงรถกันได้เลยนะคะ สีดำสีสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเมืองค่ะ แผงประตูนะคะ ลูกค้าแผงประตูสภาพ สวยค่ะลูกค้าบ่มีริ้วรอยเลยนะคะ อันนี้ได้เป็นตัวแบบผ้ากำมะหยี่นะคะ ลูกค้า นี่สภาพสวยนะคะ ภายในกว้างขวางเลยค่ะลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะลูกค้าปีกเบาะบ่มีขาดเลยนะคะผ้ายางทุกอย่างครบๆนะคะ ลูกค้าได้รับรถไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างนะคะแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้านี่เลยค่ะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ที่ แผงประตูค่ะ สภาพนะคะ สวยจัดเลยค่ะนึกว่าเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงอะลูกค้าเนาะเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยว่าง่ายๆเนาะ นี่ค่ะลูกค้าเบาะสภาพสวยๆเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆโครงสร้างนะคะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตนะคะสวยๆเลยค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะการันตีวารันตีนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แอดหรือว่าโทรหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ เดี๋ยวสิส่งรายละเอียดต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องทางไลน์นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมโทรมาหาเซลแคทนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเมืองโครงสร้างกับของเครื่องของเจ้าอินโนวานะคะ ลูกค้าไปเมืองของเครื่องเนาะไปจ้า พี่น้องเขากับมาเมืองของเครื่องเจ้าอินโนวานะคะก่อนเมืองของเครื่องนะคะเขากับมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้าอ่ะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจ้าอินโนวานะคะลูกค้าเนาะ Toyota Innova 2.8G นะคะลูกค้าเป็นรถปี 18 ราคาตั้งขายเพียง 689,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าไม่160,000นะคะรถสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าได้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ เดี๋ยวมาเมืองของเครื่องค่ะพ่อแม่พี่น้องฝาขอบเครื่องนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะลูกค้าฝาบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะของเครื่องนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆมึงเลยค่ะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันนะคะ สภาพสวยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ของเครื่องนะคะบ่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องถ่ายเครื่องแน่นอนรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตีวารันตีเลยนะคะของสร้างนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คานหน้านะคะลูกค้าสภาพสวยนะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะการันตีวารันตีเลยนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ สายไฟต่างๆนะคะลูกค้าบ่มีรั่วไหลนะคะลูกค้าทุกอย่างนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ สภาพรวมๆแล้วให้เลยค่ะลูกค้า 99%เลยนะคะ หัวน็อตสวยๆฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยจัดเลยนะคะ นี่ค่ะ หัวน็อตสวยๆนะคะลูกค้าเนาะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเบิ่งรถกันได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าถนนหลักร่มเกล้านะคะร้านฮอดกอนมอเกษมบัณฑิตนะคะ อยู่จังหวัดกทมสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์และเปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าซองนะคะบ่ต้องห่วงเลยถ้าไฟแนนซ์อนุมัตินะคะบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีบริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยสะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ รถสวยๆแบบนี้ค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ ลูกค้าแถมฟรีไปเลยค่ะโปรโมชั่นคาฟรี90 วันนะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้ารถทุกคันนะคะผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะมื้อนี้นะคะเซลล์แคทบอกผิดประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนทาง YouTube และกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าแคทก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ เจ้าอินโนวาเนาะสำหรับมื้อนี้แคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า